สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับ kru Oil ในวิชาภาษาไทยกันอีกครั้งนะคะ เรียนสระในภาษาไทยไปแล้วสองครั้งสองเรื่องเป็นอย่างไรบ้างคะ เข้าใจและทำได้กันหรือเปล่า ครูตรวจงานให้แล้วนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ทำได้ดีและถูกต้องค่ะ แต่คุณครูขอฝากนะคะ การฝึกอ่านคำในภาษาไทย ในเรื่องที่เราเรียนนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนของคุณครูอ่านให้คล่องนะคะ และเขียนคำให้ถูกต้อง ที่สำคัญนะคะ เวลาทำงานเขียนงานส่งคุณครูนะคะ ย้ำเรื่องลายมือให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้เรายังทบทวนเรื่องสระอยู่นะคะ นักเรียน ก่อนอื่นไปฝึกทบทวนสระกับคลิปความรู้ที่คุณครูนำมาฝากก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่หมึกจะพาน้องๆทุกคน มาเรียนรู้ตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระในภาษาไทยค่ะ ซึ่งสระในภาษาไทยมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักสระทั้ง สามสิบสอง เสียงกันก่อนค่ะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอะ แอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว โอ โอ อ อ เออ เออ อัม สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน เอา รอรึ รอรือ ลอลึ ลอลือ
ค่ะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสระเอะ มีตัวสะกดใช่ไหมคะ สระเอะมีสระเอผสมกับสระอะ เมื่อมีตัวสะกดเพิ่มเข้ามาสระอะด้านข้าง จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้นะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ปอเอะดอเป็ด คำว่า ยอเอะนอเย็น นักเรียนไปดูวิธีการเขียนอีกครั้งนะคะ
เขียนรูป สระเอะ พยัญชนะต้นประสมด้วยสระเอะ ปอ เอะ เปะ เมื่อมีตัวสะกด ปอ เอะ ดอ เป็ด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ ปอ เอะ ดอ เป็ด พยัญชนะต้นประสมด้วยสระเอะ ดอ เอะ เดะ เมื่อมีตัวสะกด ดอ เอะ กอ เด็ก สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ ดอ เอะ กอ เด็ก
เอาละค่ะนักเรียนจำวิธีการเขียนสระเอะเมื่อมีตัวสะกดได้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อมีตัวสะกดเพิ่มเข้ามาสระอะด้านข้างก็จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะไปเรียนเกี่ยวกับสระเปลี่ยนรูปอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือสระแอะค่ะ สระแอะเขียนได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือแบบไม่มีตัวสะกด แบบที่สองแบบมีตัวสะกด เอ๊ะ จะแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ สระแอะมีสระอะไรผสมกันคะนักเรียน สระแอะจะมีสระแอผสมกับสระอะ แออะแอะ อ่านว่าสระแอะ ไปดูวิธีการเขียนกันนะคะ
รูป สระแอะ พยัญชนะต้นประสมด้วยสระแอะ ขอ แอะ แขะ เมื่อมีตัวสะกด ขอ แอะ งอ แข็ง สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ ขอ แอะ งอ แข็ง น้ำแข็ง
สระแปลงร่าง สระหายตัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองนิทานของพี่นางฟ้า มีนิทานมากมายให้น้องๆได้ฟังกันอย่างเพลิดเพลิน คราวนี้พี่นางฟ้าก็มีสระมหัศจรรย์ตัวที่สามมาฝากน้องๆค่ะ นั่นก็คือ สระแอะ เอ ดูเผินๆก็คล้ายกับสระเอะเหมือนกันนะคะ แต่จะแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไร ต้องติดตามชมค่ะ แต่ดูอย่างเดียวไม่ได้นะคะ น้องๆต้องจดจำคำศัพท์ วิธีการอ่านและการเขียนให้ถูกต้องด้วย เพราะในช่วงท้าย พี่นางฟ้าจะมีคำถามมาถามน้องๆด้วยค่ะ ซึ่งถ้าตอบถูก พี่นางฟ้าก็มีรางวัลให้เช่นเคย น้องๆพร้อมที่จะฟังนิทานของพี่นางฟ้าหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เรื่องที่สามสระแอะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระสองตัว คือสระแอ และสระอะ โดยสระแอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และสระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ตัวอย่างคำสระแอะ กอ แอะ แกะ พอ แอะ แพะ ทอ แอะ แทะ คอ รอ แอะ แคระ เมื่อมีตัวสะกด สระอะจะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้ ขอ แอะ งอ แข็ง พอ แอะ คอ แพ็ก จอ แอะ คอ แจ็ค มอ แอะ คอ แม็ก กอ รอ แอะ นอ แกรน เรามาฟังนิทานสระแอะกันนะคะ นิทานสระแอะ หนูแกละเลี้ยงแพะ หนูแกละเลี้ยงแพะ ให้แทะข้าวโพด ถั่วแระของโปรด ประโยชน์เยอะแยะ อาแปะชื่นชม น้ำนมของแพะ ดื่มแล้วขอแนะ ตัวไม่แคระเล็ก แข็งแรงสดใส เหมาะให้กับเด็ก นมมีธาตุเหล็ก อาเจกรับรอง หนูแม็กชอบแกะ แปะรูปในห้อง ชอบหยุดแวะมอง แล้วร้องแบะแบะ หนูแจ็คแซะดิน เจอหินเฉอะแฉะ ไม่มีแรงแงะ เพราะตัวแคระแกรน มาทบทวนความรู้เรื่องสระแอะกันอีกครั้งนะคะ น้องๆสังเกตเห็นสระแอะ ที่สระอะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้จากนิทานเรื่องหนูแกละเลี้ยงแพะบ้างหรือเปล่าคะ จำได้ไหมเอ่ยว่ามีคำไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ แข็ง ขอแอะงอแข็ง แม็ก มอแอะคอแม็ก แจ็ค จอแอะคอแจ็ค แกรน กอรอแอะนอแกรน มีใครจำได้ทั้งหมดบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ ตอนนี้ได้เวลาตอบคำถามของพี่นางฟ้าแล้วล่ะค่ะ ข้อหนึ่ง รูปในข้อใดเป็นรูปสระแอะ กอ ขอ คอ เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อคอควาย ถูกต้องค่ะ รับดาวไปหนึ่งดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อสอง สระแอะ เป็นสระเสียงใด ก สระเสียงสั้น ขอ สระเสียงยาว คอ สระเสียงสูง เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อกอไก่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไปหนึ่งดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อสาม สระแอะ เขียนไว้ส่วนใดของพยัญชนะ ก สระอะอยู่ข้างหน้า สระแออยู่ข้างหลัง ขอ สระแออยู่ข้างหน้า สระอะอยู่ข้างหลัง คอ ทั้งสระแอและสระอะอยู่ข้างหน้า เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อขอไข่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไปหนึ่งดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อสี่ เมื่อสระแอะมีตัวสะกด จะแปลงร่างเป็นรูปใด ก ไม้ไต่คู ขอ ไม้หันอากาศ คอ ไม้ตรี เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อกอไก่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไปหนึ่งดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อห้า คำในข้อใดมีคำที่เป็นสระแอะแปลงร่าง ก คนแคระ ขอ แข็งแรง คอ ถั่วแระ เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อขอไข่ถูกต้องค่ะรับดาวไปหนึ่งดวง สรุปคะแนนสิคะใครได้ดาวครบห้าดวงบ้างเอ่ยเก่งมากเลยนะคะ ซึ่งรางวัลที่พี่นางฟ้าจะให้ก็คือแตนแตนแตน น้ำหวานใส่น้ำแข็งเย็นๆชื่นใจยังไงล่ะคะ ก่อนจากกันไปเรามาทบทวนความรู้ด้วยเพลงสระแอะแปลงร่างกันนะคะ สระแอะแพะและแกะ สระแอะแพะและแกะ สระแอะมีแอและอะ สระแอะมีแอและอะ รวมพยัญชนะเอาไว้อยู่กลางเมื่อตัวสะกดเข้ามาเมื่อตัวสะกดเข้ามาอะก็กลายแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู แพ็กแพ็กแพ็กเป็นสระแปลงร่างของสระแอะ สระแอะแพะและแกะ สระแอะแพะและแกะ สระแอะมีแอและอะ สระแอะมีแอและอะ รวมพยัญชนะเอาไว้อยู่กลางเมื่อตัวสะกดเข้ามาเมื่อตัวสะกดเข้ามาอะก็กลายแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู แพ็กแพ็กแพ็กเป็นสระแปลงร่างของสระแอะ สนุกกันไหมคะ อย่าลืมไปหัดร้องกันให้ขึ้นใจ แล้วพบกับพี่นางฟ้าได้ใหม่ในนิทานสระมหัศจรรย์สระแปลงร่างสระหายตัวเรื่องต่อไปนะคะ
ค่ะนักเรียนชมคลิปความรู้ไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะ มีทั้งนิทานและประโยคที่ผสมด้วยสระแอะใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูจะสรุปอีกครั้งนะ สระแอะนะคะ เขียนได้สองแบบ แบบที่หนึ่งแบบไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่า กอแอะแกะ พอแอะแพะ ลอแอะและ ปอแอะแปะ แต่ถ้ามีตัวสะกดเพิ่มเข้ามา สระแอะ จะมีการเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้นั่นเองนะคะ เช่นคำว่า แข็ง ขอแอะงอแข็ง ค่ะนักเรียนพอจะเข้าใจการใช้สระแอะหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปทำแบบฝึกหัดกันในชีตหน้าที่สี่นะคะ ในแบบฝึกหน้านี้นะคะ ยังเป็นการทบทวนคำที่ใช้สระเอะด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูกันว่าในแบบฝึกมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นอ่านคำอธิบายที่คุณครูมีให้นะคะ เมื่ออ่านคำอธิบายเข้าใจแล้ว อ่านคำสั่งในแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดให้ ภาพแรกเด็กๆเขียนเป็นภาพอะไรคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรคะลูก กำลังเย็บผ้า นักเรียนก็เขียนคำว่า เย็บผ้านะคะ สะกดคำก่อนเขียนทุกครั้งนะคะ ยอเอะบอเย็บ ผออาผา ผาโท ผ้า นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ กำลังทำอะไรคะ ภาพที่สอง คำว่า ตัดเล็บนะคะ นักเรียนก็สะกดคำแล้วก็บันทึกเขียนลงไปนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปให้นักเรียนสังเกตคำเองนะคะ ว่าคำไหนเป็นคำที่อยู่ในเรื่องของคำที่ประสมด้วยสระเอะและสระแอะนะคะ นักเรียนลองสังเกตคำเองดูแล้วก็ลองเขียนคำนะคะ คุณครูยังจะไม่เฉลยนะคะ ดูซิว่านักเรียนของครูจะทำได้ไหมนะคะ ถ้ามีเวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนสามารถตกแต่งระบายสีให้สวยงามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนทุกคนของคุณครูคงมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้สระเอะและสระแอะกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว ไปทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ